การกลับชาติมาเกิดของเทพยุทธตอนที่ 37 เสียงสัญญาณดังขึ้น 3 ครั้งไปทั่วทั้งสนามสอบทั้ง 50 แห่ง เป็นสัญญาณที่บอกว่าการสอบได้สิ้นสุดลงแล้วเหล่านักเรียนยุทธก็ได้กลับมาพร้อมกับแผ่นหยกจำนวนหนึ่ง ในการแข่งขันแบบทีมจากทั้ง 4 อาณาจักรนั้น จากจันทานสีคามเป็นอาณาจักรที่อ่อนแอที่สุด อาณาจักรหงหมู่และเพลิงสีม่วงเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งขึ้นมาก และได้สร้างความตื่นตระหนกให้แก่ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ อาณาจักรหงหมู่ต้าซีหยาง 50 แต้ม อาณาจักรจันทาสีคามจางเฉิน 42 แต้ม อาณาจักรหงหมู่ยุนซีหยาน 1 แต้ม เอ๊ะนี่ข้าสร้างความอับอายให้เมืองหลวเจียงของพวกเราแล้ว ใน1 เดือนที่ผ่านมานั้นข้าได้แผ่นหยกเพียงแค่แผ่นเดียว แถมเป็นแผ่นที่ไร้ค่า1 แต้มเท่านั้น ถ้าหากว่าข้าไม่กลัวท่านพ่อจะดุข้าล่ะก็ข้าคงยอมแพ้และออกนอกสนามสอบไปตั้งนานแล้วล่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ช่างมันเถอะ ถึงแม้มันจะเป็นแค่แต้มเดียวนั้น การที่ข้าสามารถมีชีวิตรอดมาได้ ก็เท่ากับว่าข้านั้นน่ะแข็งแกร่งมากแล้วล่ะ ใช่แล้วล่ะ ข้าได้ยินมาว่าในการสอบครั้งนี้มีผู้คนล้มตายมากกว่าครึ่งเชียวล่ะ ว่ายังไงนะ นั่นจะไม่โหดร้ายเกินไปอย่างนั้นหรอ ในสนามสอบของข้านั้น มีเพียงแค่6 คนเท่านั้นนะที่ล้มตาย มันก็ดูปกติดีนี่ นายน้อยสิงท่านทำได้ยังไงกันทำได้ 90 แต้มแถมยังข้ามแดนได้ถึง 3 รอบอีกด้วย ท่านนั้นจะต้องติดอันดับในการสอบครั้งนี้อย่างแน่นอน เมืองหงหมู่หลิงตงหยาน 100 แต้ม ธิดาของตระกูลระดับสูงในเมืองคิงซูนางมีแต้มที่ไม่ธรรมดานัก นายน้อยทรง นายน้อยทรงกลับมาแล้ว เหออยู่ทรงนายน้อยแห่งตระกูลราชวงศ์เมืองหงหมู่ และยังเป็นบุตรชายของราชาหงหมู่ในปัจจุบันอีกด้วย เขานั้นมีพรสวรรค์ตั้งแต่ตอนที่เขายังอายุน้อยท่ามกลางเหล่านักเรียนยุทธที่อายุเท่ากัน เขาช่างห่างจากพวกเรายิ่งนัก ก่อนหน้าที่การสอบจะเริ่มต้นขึ้นนั้น เขาก็ถูกมองว่าจะเป็นผู้ชนะในการสอบครั้งนี้ ข้าก็อยากรู้นักเชียวว่าเขาจะทำได้ดีถึงเพียงใดกันนะ เมืองหงหมู่เหออยู่ทรง 236 แต้ม องค์ชายคนนั้นดูเหมือนว่าเขาจะข้ามถึง 4 แดนเลยนะ ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก และดูเหมือนว่าตระกูลราชวงศ์หงหมู่นั้น อาจจะทำให้พวกเราสามารถคว้าอันดับหนึ่งจาก 4 ดินแดนได้ นี่เจ้าอยากจะเป็นอันดับหนึ่งแต่หามาได้เพียงแค่ 200 แต้มอย่างนั้นหรือ อาณาจักรเพลิงสีม่วงทรงหลินเฟิงขั้นที่ 1 ของระดับยอดเซียนยุทธเหออยู่ทรงข้าขอยอมรับเลยนะว่าเจ้าน่ะแข็งแกร่ง แต่ข้าไม่คิดหรอกนะว่านั่นจะคือที่สุดแล้ว และข้าจะให้เจ้าได้เห็นเองว่า คนที่จะได้อันดับหนึ่งนั้นก็คือข้าคนนี้ ถ้าหากว่าข้าไม่พบกับเขาคนนั้นข้าก็คงจะได้แต้มมากกว่านี้แล้วล่ะ เฮ้อเฮ้อออกมาสิคำนวณแต้มให้ข้าได้เลย อาณาจักรเพลิงสีม่วง 330 แต้ม โห ข้ามได้ถึง 6 แดนเชียวอย่างนั้นเหรอ อาณาจักรเพลิงสีม่วงแข็งแกร่งยิ่งนัก เขามีแต้มมากกว่าอาณาจักรหงหมู่ถึง 100 แต้ม ในการแข่งขันแบบทีมและการแข่งขันแบบเดียวในครั้งนี้ ผู้ที่จะได้รับชัยชนะจะต้องเป็นอาณาจักรเพลิงสีม่วงเป็นแน่ ไม่หรอกการแข่งขันเดี่ยวนั้น ผู้ชนะจะต้องเป็นคนอื่นอย่างแน่นอน คนอื่นอย่างนั้นเหรอ ยังมีใครนอกจากนายน้อยจากทั้งสี่อาณาจักรอีกกันล่ะ ยังมีคนที่แข็งแกร่งกว่าพวกเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ นี่นักเรียนยุทธที่ยังมีชีวิตรอดน่ะออกมากันหมดแล้วใช่ไหม นี่ก็นานมากแล้วนะ พวกเขาน่าจะออกมากันหมดแล้วล่ะ อย่าบอกนะว่าเจ้านั่นน่ะมันตายไปแล้ว นี่เจ้าคิดอะไรที่มันเป็นไปได้หน่อยสิ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจะมัวรออะไรอยู่ก็รีบประกาศเร็วเข้าสิ ประกาศไปเลยสิว่าข้าคือผู้ชนะในการสอบครั้งนี้ ดูเหมือนว่ามีใครกำลังจะออกมานะ นั่นมันใครกันน่ะ นี่มันบ้าอะไรกัน เขาไปเอามาจากไหนเยอะแยะกันเนี่ย แต้มของข้านั้นมีเท่าใดกันนะ 1,330 แต้ม ผู้ชนะอันดับหนึ่งของการแข่งขันบุคคล และในเวลาเดียวกัน ก็ชนะการแข่งขันแบบทีมนั้นด้วย นั่นก็คืออาณาจักรหงหมู่ อาณาจักรหงหมู่ฉินหมู่ซวง ชนะการแข่งขันในการสอบวิชายุทธแบบทีม 1,000 แต้มอย่างนั้นเหรอ นี่มันจะเยอะเกินไปแล้วนะ ฉินหมู่ซวงเจ้าหมอนั่นมันเป็นใครกันน่ะ ฉินหมู่ซวงทำได้ดีเลยนี่นา และในตอนนี้อาณาจักรของพวกเราก็ไม่ต้องขายหน้าอีกแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ต้องการแผ่นหยกของข้าจริงๆด้วยสินะ ฉินหมู่ซวงจากอาณาจักรหงหมู่อย่างนั้นหรือ ไปสืบมาสิว่ามันเป็นใครมาจากตระกูลใดกันแน่ ขอรับ รายชื่อเหล่านักเรียนยุทธผู้ติดอันดับ อันดับที่ 1 ฉินหมู่ซวง 1,130 แต้ม อันดับที่ 2 ซงหลินเฟิง 330 แต้ม อันดับที่ 3 เหออยู่ซง 236 แต้ม อันดับที่ 4 ซิงเหมินซิง 140 แต้ม อันดับที่ 5 ติงเหมา 133 แต้ม อันดับที่ 6 เฟยเหมา 128 แต้ม อันดับที่ 7 ตงหยาน 120 แต้ม อันดับที่ 8 จางเหมา 110 แต้ม อันดับที่ 9 หลู่เหมา 99 แต้ม อันดับที่ 10 ต้าซีหยาง 86 แต้ม และนั่นก็คือรายชื่อของผู้ที่ผ่านการทดสอบในครั้งนี้ 10 อันดับแรกที่ได้รับชัยชนะแบบทีมจะได้รับรางวัลและผู้ชนะแบบเดี่ยวก็จะได้รับรางวัลเช่นกัน ในการสอบครั้งนี้ย่อมยุติธรรมและเปิดเผยได้ หากว่าคนผู้ใดไม่พอใจเกี่ยวผลการแข่งขันและต้องการที่จะแก้แค้น แน่นอนว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เสินหวู่จะไม่ให้อภัยอย่างแน่นอน ผู้ที่ผ่านการสอบนั้นสามารถอยู่ต่อได้ ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านการสอบจะต้องกลับไปยังที่เดิมของตนพร้อมกับผู้รับผิดชอบ พวกเราที่ไม่ผ่านการสอบจะยอมให้เป็นแบบนี้กลับไปมือเปล่าโดยที่ไม่ได้อะไรเลย อุตส่าห์มาตั้งไกลเชียวนะ ข้าคิดว่าเจ้าอยู่เฉยๆจะดีกว่า จะได้กลับไปอย่างปลอดภัยนะ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องกลับบ้านเพียงคนเดียวสินะ และอันดับที่หนึ่งทั้งการแข่งแบบทีมและแบบเดี่ยวล้วนเป็นคนจากหลัวเจียง ข้าจะเป็นคนนำข่าวในครั้งนี้ไปบอกทุกคนในหมู่บ้านของพวกเราเอง แล้วพวกเจ้าสองคนอยากจะฝากคำพูดอะไรไปไหม ขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัยก็แล้วกัน ข้าด้วยขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัย เช่นนั้นข้าไปล่ะขอให้พวกเจ้าโชคดีก็แล้วกันในการสอบครั้งนี้ หลังจากที่แยกกันในวันนี้ความแตกต่างระหว่างพวกเราอาจจะห่างชั้นกันมากขึ้น บางทีพวกเราอาจจะไม่อยู่ในระดับเดียวกันอีกแล้ว นักเรียนยุทธที่ผ่านการสอบขอให้ทุกคนไปรวมตัวกันที่อาณาจักรของตน พวกเราจะพาพวกเจ้าทุกคนไปที่หุบเขาเซียนยุทธเพื่อให้พวกเจ้าได้แนะนำตัวกับเหล่าเซียนยุทธได้พบกับเหล่าเซียนยุทธอย่างนั้นเหรอช่างเป็นเกียรติยิ่งนะมีหลายคนในอาณาจักรไปเย่ต้องการที่จะพบเหล่าเซียนยุทธแต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำได้ แม้แต่องค์จักรพรรดิเอง หากต้องการที่จะพบพวกเขายังต้องหาเวลาที่เหมาะสมเลย ความแข็งแกร่งของเหล่าเซียนยุทธจะอยู่ที่ระดับใดกันนะ งั้นหรือหนึ่งเดียวในโลก ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เรียกได้ว่าในตอนนี้พระเอกของเรามาเหนือเมฆนะครับล่อไป 1,000 แต้มนะครับ คนอื่นเขาก็แค่สูงสุด 300 200 กันนะครับไอ้นี่ล่อมาพันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นบั๊กของตัวเรื่องจริงๆนะครับ และก็ไออันดับ 2 ที่จะไปหาเรื่องพระเอกของเรานะครับ คิดยังไงนะครับว่าไปสืบมาสิว่าไอ้นี่มันเป็นใครกัน รู้ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเก่งอยู่แล้วนะครับ มันถึงได้ 1,000 แต้มก็ยังจะไปหาเรื่องสืบมันอีกนะครับ หาเรื่องตายโดยแท้นะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าใครหาเรื่องพระเอกนะครับ เละทุกรายนะครับ ส่วนเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาติดตามกันอีกที ส่วนเรื่องราวในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ